สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Family Man วีรบุรุษเพื่อชาติซีซั่นที่สอง EP สี่ถึงหก ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ราจิเผลอตัวฆ่าหัวหน้างาน เธอก็ต้องจัดการศพให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ถูกตำรวจตามจับ ซึ่งเธอก็ได้ใช้ฟอร์มาลีนมาแช่แต่ละชิ้นส่วนเพื่อไม่ให้เน่า จากนั้นเธอก็จะทยอยเอาไปทิ้งตามที่ต่างๆในตอนกลางคืน ซึ่งวันต่อมาราจิก็ยังคงต้องไปทำงานตามปกติเพื่อไม่ให้ถูกสงสัย ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็ได้ออกตามหาหัวหน้างาน และได้มาสอบปากคำพนักงานทุกคน ซึ่งราจิก็โกหกไปว่าหัวหน้าเป็นคนดีและไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเธอเลยตัดฉากไปที่สีการ ก่อนที่เขาจะกลับมาทำงานสายลับอีกครั้ง เขาก็ได้ไปสารภาพผิดและขอโทษแฟนสาวของการิม พร้อมทั้งบอกความจริงว่าการิมไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย หลังจากนั้นสีการก็กลับมาเก็บกระเป๋าเตรียมเดินทาง ถึงแม้เขาจะบอกกับลูกๆว่าไปทำงาน แต่พวกเขาก็คิดว่าพ่อหนีไปเพราะทะเลาะกับแม่ พวกเขาจึงรู้สึกไม่โอเคมากๆ ที่ครอบครัวกำลังจะพัง ดังนั้นเพื่อให้ลูกๆได้สบายใจ สีการจึงพยายามที่จะคืนดีกับซูชีก่อนจะไป แต่เขาดันลีลาเยอะ และไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกตรงๆ ส่วนทางด้านซูชีก็พอรู้ว่าสามีจะมาง้อ แต่เธอก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้เขา สุดท้ายแล้วทั้งสองเลยไม่ได้คืนดีกันในขณะเดียวกัน พาดการันและซาเมียก็ได้วางแผนที่จะลอบสังหารนายก โดยการให้ราจิขับเครื่องบินไประเบิดพลีชีพ ซึ่งพวกเขาก็ได้ซื้อโรงเรียนสอนการบินที่อยู่ในเจนใน เพื่อใช้เป็นฐานลับสำหรับการเตรียมการลอบสังหาร ส่วนระเบิดก็จะใช้ ซี โฟร์ ของกลุ่มกบฏที่เคยฝังซ่อนเอาไว้ในศรีลังกา ตัดฉากไปที่สนามบินเจนใน ซีการเดินทางมาถึงพร้อมกับมิลิน ซึ่งเขาก็ได้กลับมาทำงานในภารกิจนี้ด้วยในขณะเดียวกัน ซูชีก็ได้กลับไปเริ่มงานวันแรก ซึ่งเธอก็ดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ที่ได้กลับมาทำงานและได้เจออาวินอีกครั้ง ในขณะที่สีการและทีมกำลังเตรียมการเฝ้าระวัง และจับตาการเคลื่อนไหวทั่วทั้งเมืองเจนใน ทางด้านเซวาก็ได้เรียกรวมพลเพื่อแจ้งแผนการ และที่อยู่ของฐานลับในปฏิบัติการครั้งนี้ ซึ่งพาดการันก็ได้มอบหมายให้ราจิเป็นหัวหน้าทีม แต่พอซาจิตได้เห็นว่าราจิเป็นแค่ผู้หญิงดูท่าทางอ่อนแอ เขาก็ดูเหมือนว่าจะสนใจเธอเป็นพิเศษตัดฉากไปที่เดริตี ช่วงหลังๆมานี้เธอมักจะเหวี่ยงวีนใส่แม่อยู่ตลอด เนื่องจากเธอไม่พอใจแม่ที่ทำให้พ่อหนีออกจากบ้านไป แถมตอนนี้เธอก็ยังหงุดหงิดเสียใจที่กัญญานโทรมาบอกเลิก แต่ก็ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วกัญญานหลงรักเดริตีจากใจจริง ซึ่งเขาก็รู้สึกแย่มากๆที่ทำตัวไม่ดีกับเดริตีแบบนี้ เขาเลยแอบมาอธิบายเหตุผลให้เธอได้รู้ว่าเขารักเธอจริงๆ แต่ที่เขาจำต้องบอกเลิก เป็นเพราะพ่อของเขาเข้มงวดเรื่องการมีแฟนมากๆพอดริตรีได้รู้เหตุผลที่กัญญานบอกเธอก็สบายใจมากขึ้น และเธอก็บอกว่าจะสู้ต่อ เพราะเธอคิดว่านี่คือชีวิตของเรา ชีวิตที่พวกผู้ใหญ่ไม่สามารถมาบงการได้ หลังจากเคลียร์ใจกันได้แล้ว ทั้งสองก็ไปสวีทกันต่อที่ห้องพักของกัญญานหลังจากที่พูดคุยกันไปได้สักพัก ความใกล้ชิดมันก็ทำให้ทั้งสองเริ่มหวั่นไหว แต่ทันใดนั้นลุงของกัญญานก็กลับมา แต่ริตีเลยต้องเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้อง ทางด้านลุงก็ผิดสังเกตที่กัญญานออกมาเปิดประตูช้ามาก แถมลุงยังไปเห็นกระเป๋านักเรียน ซึ่งก็ไม่ใช่ของกัญญานแน่นอน เพราะเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว ด้วยเหตุนี้ลุงจึงมั่นใจว่ากัญญานพาผู้หญิงเข้ามาในห้อง ซึ่งลุงก็โมโหมากๆ เพราะมันอาจทำให้ความลับแตกว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อการร้าย ทันใดนั้นดาริตีก็ออกมาจากห้อง แล้วก็โกหกลุงว่ามาทำการบ้านที่นี่ ทางด้านลุงก็จำได้ว่าเธอคือเป้าหมายของซาจิต เขาจึงปล่อยดาริตีกลับไป ซึ่งหลังจากนั้นลุงก็ได้ดุด่ากัญญาน อีกทั้งยังขู่ว่าจะบอกเรื่องนี้กับซาจิต ในขณะเดียวกันสีการก็พยายามติดต่อสายลับในตำนานเพื่อขอให้ช่วย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ให้ข้อมูลที่ซ่อนตัวของพวกกบฏมาจำนวนหนึ่ง แต่การที่สีการจะขอให้ตำรวจเจนในช่วยออกมาตามหา มันก็ต้องรอการอนุมัติคำสั่งตามระเบียบการ ซึ่งมันก็ใช้เวลานานเป็นวันๆ สีการเลยตัดสินใจออกตามหาเอาเอง ตัดฉากไปที่อุมายัน ตำรวจหญิงหัวหน้าทีมสืบสวน ที่ในตอนนี้กำลังตามสืบเรื่องการหายตัวไปของหัวหน้าโรงงานปั่นด้าย ซึ่งเธอก็ได้เบาะแสสำคัญมาจากสาวโรงงานคนหนึ่งว่า หัวหน้างานแอบชอบราจิ แถมเธอยังเห็นอีกว่าทั้งสองคนขึ้นรถไปด้วยกัน หลังจากนั้นอุมายันก็ออกตามหาตัวราจิตามที่อยู่ที่เธอบอกไว้ แต่ที่นั่นกลับเป็นบ้านของลุงแก่ๆ อุมายันเลยใช้รูปของราจิถามคนแถวนั้นไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันซีกาและ เจ เค ก็กำลังออกตามหาที่ซ่อนตัวของกบฏ ซึ่งที่อยู่แรกก็คือบ้านของราจิ หลังจากนั้นไม่นานอุมายันก็สามารถตามหาราจิเจอ โดยทางด้านราจิก็กำลังจะเอาขยะไปทิ้ง และในถุงขยะก็คือศพของหัวหน้างาน ซึ่งในการสอบปากคำในครั้งนี้ ราจิก็ยอมรับเรื่องที่มักถูกหัวหน้างานลวนลามมาโดยตลอด แต่ที่เธอยอมให้ทำและไม่ได้พูดอะไร ก็เพื่อไม่ให้มีปัญหา และเพื่อให้ยังสามารถทำงานต่อไปได้ ซึ่งสาเหตุที่เธอไม่ยอมรับตั้งแต่แรกก็เป็นเพราะเธออับอาย ถึงแม้ราจิจะมีเหตุผลที่โกหกคำให้การในครั้งก่อน แต่อุมายันก็ยังสงสัยราจิอยู่ เธอจึงได้สั่งห้ามไม่ให้ราจิไปไหนจนกว่าคดีจะปิด หลังจากนั้นอุมายันก็ได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพปริศนา พอเธอตามไปดู ศพที่พบก็ยังไม่ใช่หัวหน้างาน แต่เธอก็รู้สึกคุ้นๆกลิ่นในห้องเก็บศพ พอเธอถามเจ้าหน้าที่ เธอก็ได้รู้ว่ามันคือกลิ่นฟอร์มาลีน และเธอก็เพิ่งได้กลิ่นนี้จากที่บ้านของราจิ หลังจากนั้นเธอจึงรีบกลับไปที่บ้านของราจิแต่ในขณะเดียวกัน ราจิก็กำลังจะหนี ซึ่งในระหว่างทางเธอก็บังเอิญไปเจอกับสีการพอดี แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเธอคือทหารของกลุ่มกบฏ เธอจึงสามารถหนีรอดไปได้แบบหวุดหวิด ตัดฉากไปที่อุมายัน พอเธอกลับมาถึงที่บ้านของราจิ เธอก็ได้เห็นสีการและ เจ เค พร้อมกับศพที่อยู่ในถุงดำ ซึ่งมันก็ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นฆาตกร หลังจากนั้นเธอก็จับสีการและ เจ เค มาขังคุก พอพวกเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สายลับของหน่วยทาร์ก เธอก็คิดว่าพวกเขากวนทีน เจ เค เลยขอโทรศัพท์เพื่อให้ทางหัวหน้าหน่วยทาร์กช่วยยืนยันว่าพวกเขาเป็นสายลับจริงๆ แต่ เจ เค ดันเมมชื่อหัวหน้าเป็นคำหยาบ ซึ่งมันก็ทำให้อุมายันคิดว่า เจ เค หลอกด่า เธอเลยเอาโทรศัพท์เขาไปทิ้งลงน้ำ ทำให้ในคืนนั้นพวกเขาต้องนอนคุก เช้าวันต่อมาหมู่ทุได้มาช่วยยืนยันกับอุมายันว่าพวกเขาเป็นสายลับจริงๆซึ่งเธอก็รู้สึกผิดมากๆที่ทั้งจับขังทั้งด่าและทิ้งโทรศัพท์ของ เจ เค ลงน้ำเพื่อเป็นการไถ่โทษเธอจึงอาสาเข้ามาช่วยงานในปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งเธอก็ได้เอาข้อมูลคดีฆาตกรรมของราจิมาให้สีการดูทำให้พวกเขาสามารถสืบต่อจนได้รู้ว่าราจิคือสุดยอดทหารที่ทั้งเก่งและอันตรายมากๆซึ่งเธอก็อยู่ในหน่วยหัวกะทิที่ถูกฝึกให้ชำนาญการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและถูกฝึกให้ไม่กลัวตายซึ่งราจิก็เป็นคนสำคัญในแผนการสังหารนายกในครั้งนี้ระหว่างเดินทางกลับที่พักสีการก็ได้โทรไปหาอาทาฟเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รับสายซึ่งอาทาฟก็ขอให้พ่อสั่งพิซซ่าให้แลกกับการที่เขาจะบอกเรื่องที่อยากรู้ทางด้านสีการก็เลยยอมยอมทำตามซึ่งเขาก็ได้รู้ว่าในตอนนี้ดาริตีไม่โอเคมากกับการแยกกันอยู่ของพ่อแม่ส่วนซูชีก็กลับไปทำงานได้สักระยะแล้ว ตัดฉากไปที่ราจิเธอหนีกลับไปรวมกลุ่มกับพรรคพวกซึ่งพวกเขาก็กำลังจะลักลอบกลับไปศรีลังกาเพื่อขนระเบิดมาใช้ในภารกิจโดยพวกเขาจะร่วมมือกับลุงขี้เมาคนหนึ่งซึ่งลุงก็มีความเชี่ยวชาญในการลักลอบขนของเถื่อนในขณะเดียวกันทางหน่วยทาก็ตรวจจับคลื่นสัญญาณวิทยุที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานานได้ซึ่งคลื่นที่ว่านี้ก็คือคลื่นที่กลุ่มกบฏทมิฬใช้หัวหน้าหน่วยทักเลยโทรไปหาดีพันเพื่อบอกให้เขารีบหยุดพาดการันให้เร็วที่สุดก่อนที่รัฐบาลพลัดถิ่นทมิฬจะพังพินาศซึ่งหลังจากนั้นดีพันก็ได้ไปคุยกับพาดการันแต่เขาก็ไม่ยอมรับและไม่ยอมพูดอะไรถึงแผนการลอบสังหารเลยเนื่องจากในตอนนี้เขาก็สนใจแต่การแก้แค้นให้น้องชายด้วยเหตุนี้ดีพันจึงต้องตามสืบเองโดยการคอยจับตาความเคลื่อนไหวของพาดการันอย่างใกล้ชิดแต่หลังจากนั้นไม่นานซาเมียก็แอบส่งข้อความมาเตือนพาดการันพร้อมทั้งช่วยเหลือให้เขาหนีไปซ่อนตัวในฝรั่งเศส ในระหว่างนี้ซีการก็ต้องนำทีมไปสืบหาเบาะแสการเคลื่อนไหวจากสัญญาณวิทยุที่ว่านี้ซึ่งมูทุก็ได้เตือนว่าการเดินทางลงใต้เราต้องระวังตัวให้ดีเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่สนับสนุนกลุ่มกบฏทมิฬอีกทั้งชาวบ้านที่นั่นก็ไม่ได้เกรงกลัวตำรวจในขณะเดียวกันซูชีก็กำลังมีความสุขกับการทำงานซึ่งเธอก็ได้เคลียร์ความรู้สึกกับอาวินที่มันค้างคามาตั้งแต่ตอนที่ไปเสนองานด้วยกันครั้งก่อนซึ่งไม่นานมานี้บริษัทก็เพิ่งได้ลูกค้าใหม่จากลอนดอนซึ่งหัวหน้าก็จะส่งซูชีกับอาวินไปนำเสนองานด้วยกันเหมือนครั้งก่อนทางด้านซูชีก็เลยกลัวว่าจะเกิดเรื่องซ้ำรอยเธอจึงยังไม่ได้รับปากว่าจะไป ตัดฉากไปที่ราจิและซาจิตในการเดินทางไปขนระเบิดครั้งนี้มันก็ทำให้พวกเขาได้พูดคุยทำความรู้จักกันซึ่งราจิก็ได้เล่าเรื่องราวเลวร้ายที่เธอและครอบครัวถูกกระทำอย่างทารุณซึ่งซาจิตก็เข้าใจความโกรธแค้นของเธอเป็นอย่างดีอีกทั้งยังทำให้เขายอมรับนับถือหัวใจที่กล้าหาญของเธอในคืนนั้นราจิและซาจิตก็ได้ลักลอบเข้าไปศรีลังกาโดยมีลุงขี้เมานำทางไป เนื่องจากลุงรู้ดีว่าเรือลาดตระเวนของยามชายฝั่งจะทำงานเวลาไหนบ้างพอไปถึงที่หมายพวกเขาก็รีบลงมือขุดเอาระเบิดที่ถูกฝังซ่อนไว้แต่ลุงก็เอาแต่กินเหล้าไม่ยอมมาช่วยขุดทำให้หลังจากนั้นไม่นานยามชายฝั่งก็เข้ามาเจอแต่ราจิก็ได้จัดการทหารไปได้อย่างรวดเร็วทางด้านลุงขี้เมาเมื่อเห็นว่าราจิฆ่าทหารเขาก็โวยวายเสียงดังราจิจึงได้ฆ่าลุงไปด้วยอีกคนแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้รู้จากเซวาว่าตัวจุดระเบิดอยู่ที่ลุงขี้เมาที่เธอเพิ่งฆ่าไปเช้าวันต่อมาสุดยอดสายลับได้มาบอกข้อมูลเกี่ยวกับลุงขี้เมาหลังจากนั้นสีการจึงได้นำทีมไปหาตัวลุงที่บ้านในขณะเดียวกันราจิก็ต้องไปที่บ้านลุงเพื่อหาตัวจุดระเบิดแต่พอไปถึงเธอก็ได้เห็นว่ามีตำรวจอยู่ที่นั่นซึ่งอุมายันก็เข้ามาเห็นตอนที่ราจิกำลังจะหนีพอดีเธอจึงได้เข้าไปต่อสู้แต่ทางราจิก็ทั้งเร็วและแข็งแกร่งแถมยังมีทักษะการต่อสู้ที่ดีเธอจึงวิ่งหนีไปได้แต่สีการและทีมก็ได้กระจายกำลังไล่ตามเธอไปจนในที่สุดพวกเขาก็สามารถจับตัวเธอได้สำเร็จซึ่งเธอก็ถูกนำตัวไปที่โรงพักเพื่อที่จะทำการสอบสวนถึงแผนการลอบสังหารแต่พวกเขาก็มีเวลาไม่มากเพราะต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเนื่องจากอีกไม่นานชาวบ้านที่สนับสนุนกลุ่มกบฏคงจะบุกเข้ามาชิงตัวราจิกลับไปในระหว่างที่รอกำลังเสริมมาช่วยเคลื่อนย้ายนักโทษ เจ เค และมูทุก็จะรีบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลุงขี้เมาทางด้านสีการก็ได้ลองไปสอบสวนราจิแต่ไม่ว่าสีการจะใช้เล่ห์เหลี่ยมยังไงจะใช้ skill โกหกขั้นสุดยอดมากแค่ไหนเธอก็ไม่ยอมปริปากเลยแม้แต่น้อยซึ่งสีการก็พอจะรู้ดีว่าราจิถูกฝึกมาให้ยอมตายเพื่อให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงตัดฉากไปที่ เจ เค และมูทูพวกเขาตระเวนถามหาลุงขี้เมากับชาวบ้านแต่ก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือแถมยังจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่น่ากลัวพอสถานการณ์เริ่มดูไม่ค่อยดีพวกเขาจึงจะรีบกลับแต่รถก็ดันถูกเจาะยางทั้งสี่ล้อตัดฉากกลับมาที่สีการเขาสังเกตเห็นว่ามีความผิดปกติรอบๆโรงพักเขาจึงได้สั่งปิดทางเข้าโรงพักให้หมดเพื่อเตรียมตั้งรับการโจมตีจากชาวบ้านซึ่งหลังจากนั้นไม่นานการโจมตีก็เปิดฉากขึ้นชาวบ้านระดมยิงเข้ามาตามหน้าต่างและประตูจนทำให้ตำรวจถูกยิงไปหลายนายซึ่งพวกชาวบ้านก็มากันเยอะมากๆแถมยังมีอาวุธครบมือทั้งปืนทั้งระเบิดไฟทั้งอาวุธสงครามซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจเริ่มต้านไว้ไม่ไหวพวกเขาจึงทำได้เพียงยิงต้านเอาไว้เพื่อรอให้กำลังเสริมมาช่วยในขณะเดียวกันราจิก็สามารถแก้มัดเองได้เมื่ออุมายันเข้าไปดูเธอก็เกือบจะถูกราจิฆ่ายิ่งดีที่สีการเข้าไปช่วยไว้ได้ทันซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จับตัวราจิไว้เป็นตัวประกันเพื่อบีบบังคับให้ซาจิตยอมถอยกลับไปแต่ทันใดนั้นราจิก็หาโอกาสหนีมาได้แต่เธอก็ถูกยิงเข้าที่หลังทางด้านมิลินก็พยายามเข้ามายิงสกัดไว้เพื่อไม่ให้ซาจิตพาราจิหนีไปแต่สุดท้ายมิลินก็ถูกยิงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากผ่านเหตุการณ์เฉียดตายแถมยังต้องเสียลูกน้องคนสำคัญไปมันก็ทำให้สีการเสียใจมากๆซึ่งเขาก็อยากมีใครสักคนคอยอยู่เคียงข้างในเวลาที่อ่อนแอแบบนี้เขาจึงได้โทรไปหาซูชีแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ครอบครัวเป็นห่วงและไม่กล้าที่จะแสดงความอ่อนแอให้เห็น หลังจากนั้นไม่นาน โซยาก็ได้รู้ข่าวการตายของมิลิน ซึ่งเธอก็เสียใจมากๆกับการสูญเสียในครั้งนี้ ในขณะเดียวกัน ซาจิตก็กำลังรีบพาตัวราจิกลับฐานลับ เพื่อทำการรักษาจากที่ถูกสีการยิง ในระหว่างทาง เขาก็ได้โทรไปรายงานซาเมียว่า ภารกิจกำลังเจอปัญหาใหญ่ เนื่องจากสีการกลับมาทำงานให้ทากแล้ว ซึ่งซาจิตก็ได้ขออนุญาตในการทำตามแผนกำจัดสีการ ที่เขาเคยขออนุญาตซาเมียก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นซาจิตก็โทรไปบอกให้กันยานเริ่มทำภารกิจต่อได้ แต่ในตอนนี้เขาดันหลงรักเดริตีจนไม่อยากทำแล้ว ซาจิตเลยเตือนสติให้กันยานนึกถึงสิ่งที่สีการเคยทำกับพ่อแม่ของเขา จนในที่สุดกันยานก็ตกลงที่จะทำภารกิจนี้ต่อ To be continued โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ